โอ้โหสุดยอดเลย มันไม่มันดูเอาครับ ครับ เนื้อย่าง ครับติดมัน เนื้อย่างติดมันครับผมนำมาย่างหมักเรียบร้อยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังแดงเลย จวดจวด เลย อากาศเย็นๆครับ พร้อม บรรยากาศฝนตกเย็นๆไฟครับ มา จวดกันเลย ครับ นี่ลงไปเลย นี่ ย่างเนื้อติดมันครับวันนี้ชิ้นใหญ่ๆเลย ครับไฟแดงๆอย่างนี้เลยครับ นี่ สะดุ้งสะดุ้งเลยหอมแล้วนี่ครับเพื่อนเนี่ย จวดลงกันเด้อ ไฟแรงๆเลยครับนี่ สะดุ้งไฟเลยเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ควันมันๆครับนี่ โอ้ย ไม่ ครับไปครับโอ้ กำลังร้อนๆเลยครับ นี่โอ้ครับดูดิ โอ้มาครับมาครับโอ้สุดยอดสุดยอด เพื่อนมา แซ่บลงกันเด้อย่างเนื้อติดมันครับ สะดุ้งไฟสะดุ้งเลย ย่างเนื้อเสือครับ นี่ ติดมัน นี่ โอ้สุดยอดเลย มันไม่มันดูเอาครับ ครับ ย่างสะดุ้งไฟแป๊บเดียวดูดิไฟโอ้สุดยอด นี่ครับ เดียวหน่อยครับไหนอะ ไว้เลยนี่ ไม่ไหม้นะครับ กำลังมันเยิ้มเลยดูดิ ครับเพื่อน นี่ครับ มันครับ มาแซ่บๆตรงกันครับผม ครับนี่จิ้มขมๆเริ่มแล้วมาแซ่บๆด้วยกันครับผมเนี่ย โอ้นี่กำลังพอดีเลยครับ นี่ครับสีชมพูพอดีครับจะทำเป็น ลาบน้ำตกครับเนี่ย จะทำเป็นสองเมนูครับ นี่ น้ำตกมาแล้วครับ เหลือไอตัวเนื้อย่างครับเนี่ยกำลังหั่นอยู่ครับ พร้อมแล้วครับน้ำตกครับ เดี๋ยวก็จวดกันครับ นี่ เข้ม ครับไป จวดครับ นี่โคเรโคเร ไป ไม่แซ่บเลยไม่แซ่บ แซ่บใหญ่เลยโหนวล ตุ้ยตุ้ยเลย <laughs> ไป ไปครับแซ่บๆด้วยกันครับผม นี่ ตกติดมันครับ ยอดยอด ย่าง แซ่บ
ไม่ได้เลย
มาครับเด้อไปเด้อ นั่น
โอ้ย